สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มสำคัญมากๆเล่มหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพุทธธรรม เราจะลองมากลั่นเอาแก่นปัญญาข้างในเนี่ยออกมาให้เป็นเหมือนกับคู่มือทำความเข้าใจชีวิตที่มันจับต้องได้ แล้วก็ใช้ได้จริง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากการแสวงหาคำตอบของคนคนหนึ่ง ต่อปัญหาที่จริง ๆ แล้วเราทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกัน นั่นก็คือความทุกข์ การเดินทางของเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีตนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการพยายามทำความเข้าใจปัญหาที่มันอยู่ในใจของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ เอาละครับ ขั้นตอนแรกสุดในกระบวนการนี้เลยก็คือ ต้องระบุปัญหาพื้นฐานที่มนุษย์เราต้องเผชิญให้มันถูกต้องก่อน ซึ่งในทางพุทธธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์ครับ ทีนี้พอพูดถึงคำว่าทุกข์เนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือในความหมายนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นสภาวะในใจที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย อธิบายง่ายๆก็คือมันคือความรู้สึกโหวงๆข้างใน ความรู้สึกไม่เต็มอิ่มที่มันเกิดจากการที่เราพยายามจะไปยึด ไปเกาะติดกับสิ่งต่างๆ ที่จริง ๆ แล้วมันไม่เคยหยุดนิ่งเลยสักอย่าง ลองนึกภาพตามดูสิครับ สภาวะความไม่พอใจแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยยากกับการทำงาน ความผิดหวังเมื่ออะไรๆไม่เป็นอย่างที่คิด ความกังวลที่ต้องคอยปกป้องสิ่งที่เรามีอยู่ หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งกับคนอื่น ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพสะท้อนของทุกข์ที่เราสัมผัสได้จริง ๆ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรคำถามต่อไปที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราจะแก้ปัญหาให้มันตรงจุดจริง ๆ เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของมันซะก่อน นี่คือหลักการที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ที่เรียกว่า อิทธปัจจยตา หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ก็คือกฎของเหตุและผลนั่นเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ดำรงอยู่ได้ ก็เพราะมันอาศัยปัจจัยซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นมาลอยๆได้ด้วยตัวของมันเอง และแง่มุมแรกของความเป็นจริงตามกฎข้อนี้ก็คืออนิจจัง หรือก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นเองครับ ทุกสิ่งที่เราประสบพบเจอเนี่ยล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเห็นใบพัดลมที่มันหมุนเร็วมากๆเนี่ย เราจะมองเห็นมันเป็นแผ่นวงกลมทึบๆ ใช่ไหมครับ เหมือนกับว่ามันหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย มันกำลังเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย หรืออีกภาพหนึ่งที่ชัดมากก็คือ การควงคบเพลิงอย่างรวดเร็วเป็นวงกลม เราจะเห็นเป็นวงไฟที่มันต่อเนื่องกัน ทั้งที่จริงๆ แล้วมันก็คือจุดไฟแค่จุดเดียวที่กำลังเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ฉายภาพให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมันสร้างภาพลวงตาของความมั่นคง ความเสถียรได้ยังไง และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ความทุกข์มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าใจเรามีความอยาก หรือที่เรียกว่าตัณหา ที่จะไปคว้าไปยึดสิ่งต่างๆ เอาไว้ ราวกับว่าสิ่งเหล่านั้นจะอยู่กับเราไปตลอดกาลทั้งๆที่จริง ๆ แล้วทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความเข้าใจผิดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นต้นตอของปัญหาทั้งปวง พอเรารู้ทั้งปัญหาและสาเหตุของมันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปล่ะ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อจะนำเราไปสู่ทางออกจากความทุกข์ครับ ในหนทางแก้ไขปัญหานี้นะครับ ถูกสรุปไว้เป็นเหมือนโปรแกรมการฝึกฝนจิตใจ 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งก็คือการย่อองค์ประกอบของมรรคมีองค์8มาเป็นเสาหลัก 3 ประการได้แก่ศีลสมาธิและปัญญา การรักษาศีลเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสังคมเลยนะ ลองคิดดูสิครับว่า เมื่อผู้คนในสังคมมีจริยธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สังคมนั้นก็จะสงบสุข ผู้คนก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันก็จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเองต่อไปได้ เอาละครับ มาถึงอีกประเด็นที่โหน่าสนใจมาก แล้วก็คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากๆเลยก็คือเรื่องกรรมครับ ในพุทธธรรมเนี่ยท่านอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า กรรมมันไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกขีดไว้แล้วนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันเหมือนกฎของธรรมชาติมากกว่า คือทำอะไรไปก็ย่อมมีผลตามมา และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือไม่ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะมาจากกรรมเก่าเสมอไปนะ ปัจจัยในปัจจุบันก็มีส่วนสำคัญมากๆ เช่นกันครับ มีภาพเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพชัดมากๆเลยครับ เขาบอกว่าผลของการกระทำที่ไม่ดีเนี่ย มันก็เหมือนเกลือก้อนหนึ่ง ถ้าชีวิตเราเป็นเหมือนน้ำแค่แก้วเดียว เกลือก้อนนั้นย่อมทำให้น้ำแก้วนั้นดื่มไม่ได้เลย แต่ถ้าเราสร้างความดีพัฒนาจิตใจให้มันกว้างใหญ่เหมือนแม่น้ำเกลือก้อนเดิมนั่นแหละครับ ก็จะเจือจางลงไปจนแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และเมื่อเราดำเนินตามหนทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ชีวิตที่เปลี่ยนไป เป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาและความสงบสุข เป้าหมายสูงสุดของเส้นทางนี้ก็คือ นิพพานครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้หมายถึงสถานที่นะ แต่มันเป็นสภาวะทางจิตที่อิสระอย่างสมบูรณ์ เป็นภาวะที่ไฟแห่งกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันได้ดับสิ้นลงไปแล้ว เหลือไว้แต่ความสงบสุข หรือที่ท่านอธิบายว่าเป็นภาวะสุขภาพจิตที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง การใช้ชีวิตอย่างมีปัญญานั้น มันจะแสดงออกมาผ่านการบ่มเพาะคุณธรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ อย่างเช่น เมตตา คือความปรารถนาดีต่อผู้อื่น กรุณา คือความคิดที่จะช่วยเหลือให้คนอื่นพ้นทุกข์ และอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง มองทุกอย่างตามความเป็นจริง โดยไม่เอ็นเอียง และในช่วงท้ายนี้นะครับ มีบทสนทนาหนึ่งที่โอ้โหท้าทายความคิดของเรามากๆเลย เมื่อมีคนทูลถามว่าผู้ที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยเมื่อตายไปจะไปเกิดที่ไหนคำตอบที่ได้กลับมาก็คือคำว่าเกิดนั้นใช้ไม่ได้ คำถามก็เลยตามมาว่า ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่เกิดใช่หรือไม่ แต่คำตอบก็ยังคงเป็นว่าคำว่าไม่เกิดก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน
คือบทสนทนานี้มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ เพราะมันกำลังบอกเราเป็นนัยๆว่า สภาวะสูงสุดที่ว่าเนี่ยมันอยู่เหนือคำพูด อยู่เหนือกรอบความคิดที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันไปแล้ว จะบอกว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ จะบอกว่าไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่อีก โห แล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะเนี่ย
ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงมันไม่ใช่การเดินทางไปถึงสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ แต่มันคือการหยุด คือการสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ของกระบวนการที่สร้างความทุกข์ทั้งปวง และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับ การที่ไฟแห่งความทุกข์ได้ดับลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วนั้น มันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่